สิ่งเล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้เราความสุขได้พูดทุกอย่างที่จะเสริมสร้างกำลังใจนักเรียนเมื่อเสริมสร้างกำลังใจนักเรียนตัวเราก็ได้กำลังใจกลับมาด้วยและที่สำคัญผู้ปกครองก็เป็นกำลังใจให้ผอ.นักเรียนเปลี่ยนไปอันนี้แหละค่ะคือความสุขไม่ได้หาได้ยากเลยถ้าพวกเขามีความสุขนี่คือความสุขของเราเช่นกันค่ะมีพลังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัญชลี มนต์สุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนแสงหิรัญวิทยาค่ะ พื้นฐานของการดำเนินชีวิตถ้าทุกคนน้อมนำหลักธรรมมาใช้ตรงส่วนอื่นมันจะดีตามๆกันมาเลยเชื่อมั่นว่าการที่คนเรามีศีลและมีสมาธิจะทำให้เกิดปัญญาดังนั้นเราต้องทำควบคู่กันไปค่ะ อย่างตัวเองเป็นผอ.แล้วถ้าไม่มีคุณครูเข้าใจต้องให้โอกาสให้เวลาไม่ได้ใช้การตำหนิไม่ได้ปล่อยปละละเลยครับบังคับและบัญชาใช้ทางสายกลาง ความสำเร็จของโครงการของโรงเรียนทุกโรงเรียนมี3ตัวแปร ตัวแปรที่1คือผอ.แซบเจอครูแซบ ผลออกมานักเรียนก็แซบแต่ถ้าผอ.แซบคนเดียวคุณครูไม่แซบเลย <laughs> ก็ก่อยๆหน่อยนะต้องใช้เวลาปรับปรุงดังนั้นถือว่าเป็นการสร้างบารมีแล้วกันการจะเปลี่ยนแปลงหรือการจะน้อมนำอะไรมาเนี่ยใช้เวลา สวัสดีค่ะเด็กๆ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ๋อตั้งใจเรียนสัญญากันแล้วจะทำอะไรนะ ตั้งใจเรียนน่ารักมากเลยวันนี้ผอ.จะมาขอทบทวนดีว่าห้องนี้มีความรู้เรื่อง7บทฝึกไหม มีไหมคะ เอางั้นเอาคนข้างหน้าเลยนะมาสาธิตให้พวกเราดูไหนลองทำให้ผอ.ดูสิลูกเอาคำของตัวเองก็ได้หรือใครจะมาสอนผอ.ตรงนี้ก็ได้อ่ะคนนั้นมาสอนผอ.ดิเอาเล่มไหนก่อนลูก ไหนลูก เอาอะไรก่อนลูกเอาอะไรก่อน เล่มใหญ่วางไว้ที่ไหนคะ สารหนังสือเหมือนกันโอ้คนนี้เสร็จแล้ว อันไหนเล็กอันไหนใหญ่ลูกอันนี้ใหญ่ป่ะ อันนี้ไว้ข้างล่างข้างบนลูก อันนี้ไว้ข้างล่างอันนี้วางข้างบนโอ้โห อันไหนอีกอันไหนอีกใครสอนหนูเนี่ยลูก คุณครูอะไรคะ คุณครูเพลินนะชื่นชมคุณครูเพลินด้วยนะคุณครูเพลินนำ7บทฝึกมาใช้นักเรียนในห้องนี้ โอ้โห นั่นไงหนังสือเริ่มเรียบร้อยขึ้นแล้วมีประโยชน์ไหมคะการจัดเรียงแบบนี้มีประโยชน์ไหมลูก ประโยชน์ยังไงลูกมีประโยชน์ยังไงลูก ทำให้เราเป็นยังไงคะ เรียบร้อย ดูดีโอ้โห ขอบคุณคุณครูเพลินมากเลย การนิเทศเป็นวิธีการหนึ่งอะค่ะที่จะทำให้คุณครูอะเขารู้วิธีสอนซึ่งจะได้ตรงใจกับเราผอ.มีความต้องการให้คุณครูสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการตั้งคำถามการเช็คความเข้าใจของเด็ก ถ้าเราอยากให้คุณครู มีคุณลักษณะอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมานิเทศมาทำให้ดูมาสาธิตให้ดูโดยที่คุณครูเขาจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดอย่างนี้เขาเรียกว่านิเทศภายในชั้นเรียนแล้วก็แบบไม่มีกำหนดการเจอห้องไหนเข้าไปก็ขอเข้าไปพูดคุยกับเด็กแล้วก็นิเทศ เดี๋ยวผอ.ขออนุญาตดูวิธีการสอนนะและอาจจะบอกว่า ลองยิงคำถามนี้กับเด็กผอ.ขอเรียนด้วยคนได้ไหมลูก โอเคอาเชิญค่ะ ค่ะ
ต่อจากเมื่อกี้นะลูกเนาะที่บอกว่าอารัมภกาทางเดียวคือการฉลาดในเรื่องที่ไม่มี ประโยชน์ไม่มีประโยชน์ สมมุติว่าถ้าพวกเราเป็นคนเฝ้าอุทยาน นักเรียนจะทำยังไงคะสายจะใช้ลิงไหมลูก ไม่แล้วจะทำยังไงดีทำไงดี จุดเริ่มต้นผิดที่ใคร
โอ้ยผอ.มานั่งแป๊บเดียวผอ.สนุกตามเลยครูเต๋อ
ขา
ถ้าผอ.ไม่ได้มาวันนี้จะไม่รู้เลยว่าหนูอ่ะเป็นคนที่สอนวิชาภาษาไทยอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ครูอ่ะยิงคำถามแล้วก็เล่าให้เด็กตอบแล้วโดยให้มีการคิดวิเคราะห์คำถามของหนูไม่ได้ธรรมดาไม่ใช่คำถามระดับความจำนะ ภูมิใจนะที่ได้หนูอ่ะมาเป็นคุณครูของกทมนะขอให้มีความเจริญเจริญนะลูกเก่งมากลูกเก่งมากค่ะงั้นเรียนกับคุณครูเต๋อสนุกแล้วผอ.ชื่นชมนะ งั้นผอ.ขอกลับไปนิเทศห้องต่อไปก่อนนะธรรมะสวัสดีค่ะ เรียนให้สนุกนะลูก <laughs> เก่งมากลูกเก่งมาก
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีปัญหาหรืออะไรที่อยากปรึกษาอย่างเงี้ยก็จะได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็ไม่ได้มาจับผิดนะคะ ก็คือมาส่งเสริมมาแนะนำนะคะบางทีเป็นเรื่องที่เราอาจจะมองข้ามแต่ท่านก็จะมองเห็นแล้วก็มาแนะนำมาเพิ่มเติมให้ค่ะ
ท่านอาจจะเข้ามาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรเดินเข้ามาทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาติดตามสม่ำเสมอแล้วก็คือจะเดินดูหน้าห้องเรียนเกี่ยวกับรองเท้าการทำความเคารพหรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะท่านทำอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
การสังเกตการณ์แล้วก็จะให้คุณครูได้สอนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ท่านผู้อำนวยการให้ความเป็นกันเองจะไม่ได้ขึ้นมาจับผิดเลยแต่ว่าจะเป็นการมาสอนเป็นเหมือนครูของครูอีกทีหนึ่งคือจะไม่เคยตำหนิว่าอันนี้ไม่ดีก็จะให้เป็นแนวทางบางครั้งก็จะมาร่วมเรียนกับเด็กๆไปด้วยเด็กๆก็สนุกเด็กๆก็จะชอบด้วย
ผอ.เห็นภาพอะไรคุณครูเห็นภาพนั้นแล้วเราจะได้ไปด้วยกันคิดว่าเราอยากเห็นอะไรในตัวนักเรียนเราแล้วเราต้องทำยังไงซึ่งมันเป็นคำพูดง่ายๆแต่เชื่อไหมว่าคุณครูเขาจะบอกเองว่าเขาอะ เห็นตรงนี้นะแล้วเขาทำตรงนี้นะเขาเรียกว่าแชร์ value นะเห็นภาพรวมร่วมกันอันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งเลยขององค์กรแห่งความสำเร็จนะคะเมื่อเราเห็นร่วมกันแล้วแล้วเราก็ลงมือทำไปด้วยกัน คนเก่งแล้วที่บ้านมีใครไม่สบายวันเนี้ย เหรอเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้โอเคแล้วมานะแล้วดื่มนมกันหรือยัง ดื่มแล้วค่ะดื่มแล้วครับเดี๋ยวผอ.จะใช้เรดาร์ของผอ.สุ่มนะ ติ๊ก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 เอาเลขที่สองเลขที่สอง ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ยืนขึ้นครับ
นะคำนามชี้เฉพาะก่อน ชี้เฉพาะเลย เพิ่มเพิ่มใช้ชี้เฉพาะไหมลูก
ชี้
ไหนคนไหนคนนี้ชื่อเพิ่มโอเคตบมือให้
ท่านผอ.เป็นคนใจดีค่ะท่านเป็นคนอ่อนโยนหนูชอบท่านผอ.ค่ะ ท่านสอนทุกคนในห้องให้เป็นเด็กดีค่ะแล้วก็ให้ช่วยกันเก็บขยะค่ะ
สำหรับผอ.อัญชลี มนต์สุวรรณนะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ได้มอบโอกาสดีๆนะครับให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้น แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเองมากขึ้นครับสิ่งนี้ครับจะทำให้เราเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าที่จะใช้สติในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ
ผอ.นิสัยดีมาก ชอบคุยกับนักเรียน ชอบคุยเรื่องธรรมะสอนนักเรียนต่างๆ อยากจะฝากถึงท่านผอ.ว่าสู้ๆนะครับ ถึงแม้งานจะยากลำบากแค่ไหนก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
การลงทุนเรื่องคุณธรรมเนี่ยคุ้มค่ามาก ผลผลิตของมันน่ะจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณครูขอให้เราลำบากในช่วงต้นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะสบายต่อไป ในฐานะที่ ได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็เห็นผลมาจริงๆ ภาระที่เราคิดว่านอกเหนือจากงานประจำของเรามันจะไม่ใช่เลย จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราควรทำและต้องทำเลย ขอเป็นกำลังใจท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ เพราะว่าการทำกิจกรรมเหล่านี้เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน และก็เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเขาสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตของเขา เมื่อเราได้ทำและได้สร้างคนมาถือว่าอันนั้นแหละเราประสบความสำเร็จในการทำงานของเราเช่นกันนะคะ